มีลูกค้ามา turn รถ คือเดี๋ยวเฮียเทพอธิบายตรงนี้ก่อน ลูกค้าเนี่ยจะจะมา turn รถกับเราเยอะเฮ้ยวันนี้ยังไงพี่ นี่ เดี๋ยวดูนี่บอลเป็นโค้ชนี่ครับโอ้โหกูลืมเลยกูจะพูดอะไรกูลืมเลย ก็อธิบายสักนิดหนึ่งลูกค้าเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์เนี่ยจะเอารถมา turn เยอะนะครับเข้าใจเลยบางทีก็เป็น เอฟ ซี เฮียด้วยนะครับก็ขอบพระคุณขอบพระคุณที่เอารถมา turn เยอะทีนี้ไอ้ปัญหามันคือรถ turn นั่นแหละนะครับก็คือรถใหม่เนี่ยจบกันได้แล้วแต่รถ turn เนี่ยลูกค้าก็ผมเข้าใจลูกค้านะครับในความรู้สึกลูกค้าคือว่าเขาอะไปเคยไป turn มาอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาให้มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถมือสองที่อื่นหรือว่าเป็นรถป้ายแดงนะครับก็คือไปดูโชว์รูมป้ายแดงมาเนี่ยแล้วทีนี้เอ๊ะมันน่าจะถูกมันน่าจะได้ราคากว่านี้นะครับอ่าว่าวซื่อๆแบบตรงๆเลยแล้วกันนะพี่นะมันไม่ได้ได้ถูกผมไม่ได้ตีราคาถูกกว่าหรือยังไงเลยพี่ด้วยลูกเล่นของเขานะครับเขามีการที่ว่าเขาเอารถใหม่นะครับดันเพิ่มไปให้มีกำไรเยอะพอมีกำไรเยอะเนี่ยเขาก็เอามาถมรถเก่าแค่นั้นเองครับโจทย์มีตรงนี้เลยลูกค้าก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารถไปทางนู้นก่อนเพื่อไป turn กับทางนู้นแล้วมาซื้อรถเราเชื่อไหมฮะกลับไป ไม่ได้ราคานั้นพี่เพราะถ้าไปขายจะไปดีราคาเลยแต่ถ้า turn เขาดึงให้พี่ซื้อรถมันเป็นกลยุทธ์ของเขาจะบอกว่าคันนี้ได้เท่านั้นเท่านี้เลยให้มันสูงเขาว่านะครับเพื่อพี่จะต้องซื้อรถเขานะครับพี่แล้วพอถึงเวลาเนี่ยสิ่งที่พี่จะต้องเจอคือพอไป turn ปุ๊บเขาให้สูงพอบอกงั้นขายเขาบอกอ๋อไม่ได้เป็นราคา turn คือถูกบีบแต่ของเราเนี่ยเราก็ตรงไปตรงมาเนาะเราก็เราก็ซื้อแบบนั้นอ่ะเราไหวเท่านี้นะครับแต่รถเก่ารถใหม่ของเราเนี่ยคันละสองแสนเงี้ยแสนปลายเงี้ยนะถ้าสมมติรถใหม่ผมขายอยู่สองแสนผมไปขายรถใหม่ราคาสองแสนห้าผมก็ได้เพิ่มห้าหมื่นถูกแล้วปะผมก็มาซื้อรถเก่าพี่จากซื้อแสนห้าเนี่ยผมซื้อสองแสนก็ได้เนี่ยลูกเล่นมันตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยนะเลยก็คืออยากให้ เอฟ ซี มีความเข้าใจนะครับมันมีเทคนิคการขายแบบนี้แล้วกันผมขอใช้คำว่าเทคนิคการขายแล้วกันเนาะพูดไปก็สแกนหน้าโอนตังไปเนี่ยโอนไปล้านห้าเห็นปะเนี่ยโอนไปล้านห้านี่ก็ซื้อรถเหมือนกันล้านห้าเก้านะอ่าพูดไปโอนตังไปอ่ะก็ประมาณนี้พี่มันก็จะมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันซึ่งมันไม่ผิดเลยซึ่งมันไม่ผิดเลย อ่าซึ่งมันไม่ผิดเลยเรื่องปกติครับของการทำงานนะครับมันก็เป็นกลยุทธ์ต่างๆในการทำธุรกิจนะแต่ว่าวันนี้อ่าอยากให้ลูกค้าไปเช็คก่อน นะครับ